อนาคตของโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ผู้นำรัฐยูเครนค่ะหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ
ก็มีหลายกระแสนะครับแต่ส่วนกระแสหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะคาดการไว้ถ้าสมมุติว่าเซเลนสกี้ยังแข็งข้อต่อทรัมป์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่จะเกิดการรัฐประหารขึ้นในยูเครน
อืม
เพื่อเปลี่ยนแปลงผู้นำ
อืม
นะครับหรือถ้าวิธีที่ละมุนละม่อมที่สุดก็คืออาจจะมีการ สร้างกระแสบางอย่างให้นำไปสู่การลงประชามติเลือกประธานาธิบดียูเครนคนใหม่
อืม
ซึ่งแน่นอนตอนนี้เนี่ยทางสื่อหลายสื่อก็ออกมาว่าประชาชนชาวยูเครนไม่เห็นด้วยกับการเลือกผู้นำคนใหม่ยังให้การสนับสนุนเซเลนสกี้อยู่ แต่เราอย่าลืมนะครับว่ามหาอำนาจเนี่ยเขาทำได้ทุกอย่างนะครับว่าเมื่อหมดยุคที่ตัวเองไม่สนับสนุนแล้วเนี่ยสามารถที่ใช้กำลังภายในบางอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงผู้นำประเทศนั้นได้ทันที
อืม
และเคสของยูเครนไม่ใช่เคสแรกที่เคยเกิดขึ้นนะครับสหรัฐมีหลายหลายเคสในอดีตที่ เปลี่ยนแปลงผู้นำประเทศที่ตัวเองไม่สนับสนุนได้อาจจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนะครับหรือแม้แต่รัสเซียเองเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยเป็นผู้สนับสนุนเบื้องหลัง
อืม
ที่ให้ผู้นำยูเครนที่โปรรัสเซียเข้ามามีอำนาจเมื่อยกตัวอย่างเช่นในสมัยของ วิกเตอร์ ยูเชนยานูโควิชนะครับ